วัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะลุ้น ผลการออก สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อยู่บ้านนาเฮฮาพารวยค่ะ
โตหน้าสามตัว
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศตั้ง
เลขหน้าเลขท้ายออกไปหมด
ผลรางวัลไปพร้อมกันค่ะท่านผู้ชม
ไปแล้ว
จะใช้อุปกรณ์ 189
โอ้ย 189
ออกคือเก่าเด้อออกคือเก่าเด้อวันนั้นเห็นว่าหมู่เฮามาออกแล้วออกแล้ว
โอ้ตาย
189
189
อาจสิมาออกล่างอีกก็ได้
โอ้ยตายแล้ว189คือมาอยู่นานแล้วเนาะเสียงโทรศัพท์ไผเดียว
นี่หน่อย
ในลำดับต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบ
ตายแล้ว189คือออกแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5
189ออกไปแล้ว โอ้ย
เริ่มพากันลอยแล้วหางเดียวหนึงว่าท่านนี่วะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4จะใช้อุปกรณ์
คือเที่ยเป็นคือชื่ออยู่ดิ
งวดนี้
วันนี้เป็น
ตื่นเต้น วิววิว
เลขท้ายเอาเลขหน้าเลขหลังเลขหน้าเลขหลัง
แจ๊กเกียร์เข้ายังมันออก
ไรสั่นคือพากันห้องแล้วว่าสั่น
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขออก4 6 4
464
4ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัว
มีแตะเลขดังทั้งนั้น
ออกพุ่นเหมือนนะ
มีแตะเลขดังทั้งนั้นที่ออกทั้งหน้านี่64
ออกคือเก่าเห็นบ่
64ซื้อเท่าไหร่ก็บ่พอใจซื้อ64หลายกว่าหมู่ที่บ่เลี้ยง
เอาออกคือเก่านั่นล่ะ
นะคะ
ปูเพิ่นกระซุกใส่คือเก่านั่นล่ะ
ก็วนอยู่รอๆกัน
อ่ะ
เลขท้ายสามตัวได้ป่ะ
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
เลขที่จะใส่สามตัว
9 8 0
อ้าว
98ก็มาอยู่ทางหน้าอีกแล้ว
ท้าย3ตัวครั้ง
อีหยังคือมา
ไปออกสามตัวบนมันกระถือคือเก้าซับเนาะ
ฮะ
หกประตูนะ
คือมาวน
เอาคือมาว่อนอยู่ตะนี่ป่านนี้
980เอาน่ะนั่งซื้อนี่แหละ
กระดักไว้ทำแม่
980
80
อยู่ต้นไม้พ่อใหญ่
กรรมการจะเสี่ยง
80
ประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออก
889มาวนอยู่ป้วนเปลี่ยนอยู่บ้าน
ที่6
เป็นรางวัลเกียบถือครับ
ให้จ่อยซื้อให้098
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5
อยากถือตะไทยสามตัวนี่แหละมันจังได้หลายเนาะ
กูซื้อที่หนึ่งในเลขสามตัว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่ห้าและหลักที่หก
ว่าปู
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองค่ะ
เที่ยว
จะมีออกตัวหนึ่ง
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ปูกันเขียวก็
ปูเพิ่นใส่เขียวท่อง
ครั้งที่สองเลขที่ออก 0 4 5 0 4 5
045
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ที่หาก็มาออกแล้วซื้อคือกันเด้เพราะว่าฝันได้
ฟังนะคะ ฟังค่ะ
ฟังดีๆพี่น้อง แต่ที่ครับ
ขี่สิแตกเหี่ยวสิเหี่ยแล้ววัน
ฟังฟังฟังนั่นแหละพวกจับปากกาพวกอย่างนั้นพวก
เราจิเป็นเราจะได้เป่าน้ำบ่
เจ้าสิได้เป่าน้ำเจ้าสิได้
ล่มเด้อ
ค่ะก็สิได้ขาย
ยังล่ะ
ลงไว้
เดี๋ยวนี้ยืนเรียงแถวกัน
ตัวงวดวันที่3ตุลาคม
มันจะต้องห้อง
คนน้อย
มา
เลขที่ออก
เก้า
3
สี่
38
เป็นสามสี่คือบ่เป็นว่า
38
ออกอยู่วนเวียนเข้า
พี่น้องเอ้ยที่เป็นจังสั้นบัด
นี่บ่
38แล้วเด้อครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ยไปแล้ว
ไปแล้วขาหนึงแล้ว
ไปแล้วปู
โอ้ย
สิเป็นเก้าแปดแต่ว่าเป็นเนาะ
นั่น
38เลขจอใจเข้าอีกแล้ว
ยายนั่งหอดบ่สนเลขสนใจเลยงวดนี้
ก็ใจ
38ค่ะค่ะ
เลขเขาเด่นสาม
บ่แม่นเขาซื้ออยู่บ่
เขา
ก็น้ำหนาสามแล้วก็หมดสีแล้วเนาะพี่น้อง
โอ้ย
อันว่าเก้า
36
มันส่วนมากมัน
78บอกแม่บอกให้เจ็ดซื้อ
ขาดไปขาหนึงแล้วลุยไปขาหนึงแล้วเนาะ
อันว่า
สี่รุ่นไหน
หลุนรางวัลที่หนึ่งนะคะพลาดไปหางหนึ่งแล้ว
ไปพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้พากันเสียเป้าน้ำมา
รุ่นบน
รุ่นบนค่ะ รุ่นบน
98
เอาสามตัวบนเราละ
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหก
ได้กับแปดพี่น้องเอ้ยเก้าหาย
เรียบร้อยแล้ว
สำหรับล่างเก้าหาย
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการ
เป็นสามเนาะ
และเมื่อได้ลูกบอลครบ
สามได้เด้อปูเด้อ
ประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่
ปูเอ้ยให้ชนะ
ออกรางวัลเปล่า
ให้ชนะเด้อปู
และเจ้าหน้าที่
ใส่พลัง
จะออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
เฮ็ดให้ใจลูกเต้าวุ่นวายแต่เนาะปู
นั่นแหละครับเจ๊ผู้คนนั่งเขียนอยู่แล้วก็เขียน แล้วลอตเตอรี่เป็น400ใบ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลณอาคาร
แต่ว่าก็เกียบถือ
รุดโผเลยเนาะ
รัฐบาล
เลขล่าง
นนทบุรีอำเภอเมืองนนทบุรี
ซุ่มเจ้ามือกันว่าสั่น
9889ไปออกหน้าออกหลังหมดเนาะ
ชมการถ่ายทอด
ซื้อ28ก็ไปออก38
ทีวี HD ช่อง 34 ตั้งแต่เวลา 13นาฬิกา
คือเก่าเด้อบ่แปดกับสามบน
ซื้อ28ก็ไปออก3
พยามันตีแปดอีกอยู่เลย
เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ติดแปดกับ89แล้ว
ติดแปดกับ89 98เด้อปูเด้อ
แอปพลิเคชันของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล JLO Lottery Official
ชนะเด้อปูชนะ
รวมทั้งรับฟังการถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
มีตัวลูกเพิงลูกเตี้ยนในตาสลอเพเลียอยู่
ความถี่ 890
หอบเสียงเรียนน้ำเพลินเลย
ตั้งแต่เวลา 14นาฬิกา30นาทีเป็นต้นไปค่ะ สำหรับประชาชนที่สนใจ
คือฮอตโซไส้
ให้มันกินเลย
โอ้โซไส้ก็คือ
เป็น
โอ้ยมันได้แล้ว
ใจวิววิวจังไงบุ
สิเป็นลมก่อนยาย
ใจจะบ้ายบ่
กรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ได้หมายเลขหลักแสนนะคะท่านประธานกรรม
ใจว่าสิซื้อโอ้ว่าสิถือเครื่องบนเครื่องล่าง
ได้หมายเลข4ค่ะ
เลขถึงแต่บนที่
ถือเครื่องบน
เป็นผู้แทน
ถือบนสามตัวก็เอาละ
สำนักข่าวไทยอสมทนายปรีชามีชำนาญจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลข
ไม่เยี่ยงเขาบนล่างใช่ไหม
ว่านี่คือบนล่าง
ไปซื้อมาแต่ใจละใบ
เขาแถมมาน้ำไอ้เยี่ยมเบอร์
นะ
แต่น้ำยายกิว
เพิ่นเอา
เพิ่นซื้อเยี่ยงเบอร์มาขาย
เลขเบอร์ของหยัง
ทุกอย่าง
ประจำหลักร้อยนะคะ
เอาอาบ่รู้ไปหาซื้อแต่ทางอื่น
กรรมการเสี่ยง
บางยี่ห้อใดมีเหมือน
ทางยี่ห้ออันนั้นแต่โชค
มีฮอดเป็นเล่ม
โอ้ย
บัดนี้อันนี้เขา
อาก็เลยซื้อเลข
ร้านเขาเอามาให้เขาให้มานำเลย
เขาแถมซื้อ
ชาคงขจร
แต่ซุ่มใกล้ซื้อเลี้ยงเบอร์ของเพิ่นนี่เพิ่น
ลำดับต่อไป
สิให้ด้วย
เฮ้ยใจสิลาดสิคูด
เอาแล้วอะเชียงไฮ้
แยกๆแล้วบัดนี้
ให้แล้ว
คนหายแล้ว
เดียวเดียว ก็ผู้ฝันดี
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบ
อันดีคักอีหลีที่คนก็ได้
กรรมการ
มันดีเสียเงิน
ได้หมายเลข6ค่ะ
กับมันสิออกใส่สามตัวบนเนาะ
โอ้ขนอ941นี่
ผู้อำนวยการกองบริหาร
โคตรแล้ว
บัญชีสำนักงานประกันสังคม
ปูก็บอกว่าสิให้สามตัว
งูอยู่ไสล่ะโอ้ยกำลังอยู่เลขอยู่งูเจ็ดเก้าบ่มา
ไปบ้านเจ็ด
เก้าไม่ดีบ่ ไปเอาไปเอา
2563 เลขที่ออก
เอาบาดพี่น้องงูก็มาพอดีให้โชคแล้วครับ
งูมาให้โชคกำลังลุ้นเลขอยู่
286 051
โอ้ย
051
051 เลขอยู่ต้นไม้วัดจุมศรีป๋าสอน 51 แล้วซื้อไว้ตั้งหลาย
เออ
เลขป๋าสอน ป๊าด เราได้คักได้แน่ เราซี้ให้เบิ่งมื้อนั้น พากันไป เลขอยู่ต้นไทร ต้นไฮหลังศาลปู่ชีปะขาว
เออ เล่น 41 ย่างคักออก 51
ป๊าด เลขมื้อนั้นเฮาลุ่ม เฮาหุ่มเบิ่ง 51 เนาะ ค่ะท่านผู้ชม สำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกมาแล้วนะคะ 3 ตัวบน 051 ล่าง 38 ค่ะ 51 ก็เป็นเลขที่ป๋าสอนคนดวงเฮงถูกหวยทุกงวดนะคะ เพิ่นไปร่วมงานทอดกฐินในวันที่ 9 นะคะ กฐินวัดจุมศรีพัฒนาราม เพิ่นกะไปซี้ 51 นะคะ ให้เห็นชัดๆ อยู่ต้นไฮหลังศาลปู่ชีปะขาว ที่วัดจุมศรีพัฒนารามนะคะ และเป็นเลขทะเบียนรถปู่เดือนชัย ที่นั่งมาดอนปู่ตาค่ะ ก็มีท่านผู้ชม มี FC หลายๆ ท่านทักแอดมาว่าเลขทะเบียนรถปู่เดือนชัยที่นั่งมาดอนปู่ตาทะเบียนหยังนะคะ แอดก็ได้ไปถามเจ๊จินดา เจ๊จินดาก็บอกว่า ทะเบียนรถปู่เดือนชัย 1516 นะคะ ที่นั่งมาดอนปู่ตาค่ะ และ 38 ก็เป็นตัวเลขที่หลวงพี่โต้งอยู่วัดจุมศรีพัฒนารามบอกว่า อึ่งอ่างกระโดดเข้าไปในกระเป๋าของคุณแม่สุรินทร์ เพิ่นกะเห็นเลขอยู่อึ่งอ่าง 38 ตรงๆ เลยนะคะ ค่ะ สำหรับตัวเลขที่เข้าในงวดนี้ แอดก็จะตามต่อให้ท่านผู้ชมในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ และแอดก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้ชมที่ถูกหวยในมื้อนี้ด้วยนะคะ ส่วนท่านผู้ชมที่พลาดในงวดนี้ แอดก็ให้กำลังใจในงวดต่อไปนะคะ งวดนี้อาจจะบ่แม่นของเฮาค่ะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายนอาจจะเป็นโชคของเฮาก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องซื้ออย่างมีสติค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ